เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง แม่พวง แม่น้องโซเฟีย ได้โพสต์ถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ โพสต์แบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มาเว้าฮอดจอดถึงครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางช่องส่วนโตของแม่น้องโซเฟีย ที่มีชื่อว่า พิชยา แม่พวงน้องโซเฟีย ได้ออกมาโพสต์ถึงหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ อุ๋งอิ๋งเป็นผู้นำที่ดี อุ๋งอิ๋งไม่เคยทำร้ายใคร อุ๋งอิ๋งรักทุกคน อุ๋งอิ๋งทำให้ทุกคนรู้จักหมอลำมากขึ้น เธอเก่งมาก เก่งจริงๆ ใส่แฮชแท็กครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โซเฟียเพชรบ้านแพง นั่นคือความรู้สึกที่หยังครับ ที่แม่พวง แม่น้องโซเฟีย ได้เผยความรู้สึก โพสต์ลงมาทางช่องส่วนตัว พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมีความคิดเห็นว่าจั่งใดครับ สำหรับแม่พวงน้องโซเฟีย ในครั้งแรกที่หลายๆผู้หลายๆคนครับ ฮู้จัก นั่นคือการที่หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์ในรายการซุปเปอร์เทน ไปเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย ณ ตอนนั้น สร้างความประทับอกประทับใจให้กับแม่พวง นั่งน้ำตาไหลอยู่นอกสตู บ่คิดบ่ฝันว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะมา จะให้ความสำคัญกับลูกสาวขนาดนี้ เพราะหยังครับ ชื่อเสียงของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ณ ตอนนั้น ก็โด่งดังมากแล้ว หล่าน้อยโซเฟียเป็นไผ นั่นคือในความคิดของเพิ่นครับ ว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีงาน บ่น่าสิมาได้ แต่วันนั้นครับ มันเกิดอัศจรรย์ขึ้นมื้อนั้น หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เฝ้ารอคอย เฝ้ารอคอยเบิ่งรายการซุปเปอร์เทน เป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ในคลิปของโซเฟียอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์โซเฟีย โซเฟียก็เลยได้รับการทาบทาม มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนแฟนคลับ FC เม้นไปถึงบอสโจว่า เพราะความใฝ่ฝันของน้องโซเฟียก็อยากเป็นหมอลำคือกันกับพี่อุ๋งอิ๋ง เป็นไปได้เลยอยากอยู่กับเอื้อยอุ๋งอิ๋ง ว่าซั่นเถาะ บอสโจอดบ่ล้นทนบ่ไหวกับกระแสนิยมครับ กระแส ณ ตอนนั้นน้องโซเฟียมาแรง มีแฟนคลับ FC มากมายครับ คอมเมนต์สื่อไปถึงบอสโจ อยากให้เอาโซเฟียมาขึ้นร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และแล้วมื้อนั้นกะมาถึงครับ โซเฟียได้รับการทาบทามจากทางบอสโจ บอกให้มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากคุยกันไป ในเรื่องการทำงาน ในเรื่องหยังครับ ในเรื่องของความฮักความแพง ทางด้านหมอร้องหมอลำ ตกลงกันครับ รับโซเฟียเข้ามาภายใต้สังกัดค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งครับ น้องโซเฟียถือว่าเป็นศิลปินที่มีแววครับ ที่จะไปได้ไกล ด้วยรูปร่างหน้าตา เป็นนางเอกหมอลำก็ได้ เป็นนางแบบก็ได้ นั่นคือไปได้หลายทางครับ แม่นหยังจั่งมาชื่นชมหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตามที่แม่พวงได้โพสต์ลงมาครับ แม่พวงแม่น้องโซเฟียนี่ หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่เคยเว้าพื้นไผ บ่เคยใส่ร้ายไผ สร้างแต่ความฮัก สร้างแต่ความแพงให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ คนร่วมองค์กร หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้คนฮู้จักหมอลำมากขึ้น หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทำในสิ่งที่ตัวเองฮัก ทำในสิ่งที่ตัวเองมีหน้าที่ บ่ได้สนใจว่าใครจะเป็นอย่างไร ขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด บ่ได้มาแย่งตำแหน่งผู้ใด แต่โชคชะตาวาสนานำพาให้หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาเป็นผู้นำทัพสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดังนั้นครับ อุ๋งอิ๋งจึงเป็นที่รักของทุกคน ตั้งแต่ผู้บริหารยันทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จ ความสวยงาม มอบความฮักความแพงให้กับหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเต็มหัวใจ นั่นคือเรื่องราวที่แม่พวงเนาะ พิชยา แม่พวง น้องโซเฟีย ได้ออกมาโพสต์ทางช่องส่วนตัวแบบนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่มาเบิ่งมาแยง อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม